ช่วงเงินงอกเงย
เช่นเคยนะคะกับทางด้านคุณวรุษรุ่งขำจาก YLG Bullion and Futures สวัสดีค่ะคุณวรุษค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ดูจากเรื่องของราคาทองคำแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะวันศุกร์ราคาทองคำปรากฏว่าปิดพุ่งขึ้นไปดีดขึ้นไปราวๆ33 เซนเลยทีเดียว
ครับ
นะคะจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้มีมุมมองว่ายังไงเพราะว่าดูจากภาคของแรงงานของสหรัฐที่มีการประกาศออกมาโดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานค่อนข้างที่จะซบเซาอันนี้เป็นตัวหนึ่งใช่ไหมคะที่เป็นตัวหนุนในเรื่องของราคาทองคำคุณวรุษมองในเรื่องของตลาดแรงงานของสหรัฐว่ายังไงบ้าง
ครับต้องบอกว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับที่ออกมาต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้ ซึ่งออกมาประมาณ 38,000 รายเท่านั้นเอง
ค่ะ
จากครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ระดับ 162,000 ราย จะเห็นว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้ค่อนข้างมากนะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนกลับไปวิตกกังวลอีกครั้งหนึ่งว่าอ้าวไหนบอกว่าธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ย เพราะว่าตลาดแรงงานมีการเติบโตอย่างแข็งแกร่งมาก
ค่ะ
แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยตลาดแรงงานไม่ได้มีการแข็งแกร่ง
อืม
ตัวเลขการจ้างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นน้อยมากนะครับ ปัจจัยดังกล่าวก็เลยทำให้กระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเริ่มถูกชะลอออกไป พอดอกเบี้ยไม่ขึ้น นักลงทุนก็ยังอยากที่จะมีการโยกเงินลงทุนกลับมาลงทุนในตัวตลาดทองคำเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนกล้าที่จะกลับเข้ามาถือครองทองคำมากยิ่งขึ้น เพราะว่ากังวลว่า กระแสการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่มีการคาดการณ์ว่าอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนน่าจะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดการณ์แล้ว เพราะว่าตลาดแรงงานไม่ได้สดใสนะครับ
อืม
เราไปดูในส่วนของเหตุผลที่ตลาดแรงงานไม่ได้สดใสกันจริง ๆ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐไม่ดีจริง อย่างที่หลายคนกังวลหรือเปล่านะครับ พอเราเข้าไปอ่านในส่วนของรายงานของกระทรวงแรงงานสหรัฐนะครับ ปรากฏว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเลยมาจากในส่วนของการหยุดงานประท้วงของบริษัททำเกี่ยวกับอุปกรณ์สื่อสารนะครับ
อ๋อ
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็แสดงว่าอ้าวอย่างนั้นก็ ไม่ได้ตลาดแรงงานไม่ได้แย่จริงสิมันเป็นแค่ปัจจัยเกี่ยวกับการประท้วงหรือเปล่า แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยพอเราเจาะลึกหรืออ่านในส่วนของรายงานลึกเข้าไปอีก ปรากฏว่าในส่วนของภาคเหมืองและภาค Information ก็มีการจ้างงานที่ลดลงจริง ๆ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าหักในส่วนของตัวเลขการประท้วงออกไปนะครับ การจ้างงานเนี่ย ในวันศุกร์ที่มีการประกาศออกมา บอกว่ามีการจ้างงานต่ำที่สุดในรอบ 5 ปี เพราะว่ามีการประท้วง แต่ว่าถึงแม้ว่าไม่ได้มีการหยุดงานประท้วง การจ้างงานก็อาจจะมีการต่ำที่สุดในรอบ 2 ปี ดังนั้นแล้วตัวเลขตลาดแรงงานก็ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า ในส่วนของ ทิศทางของความแข็งแกร่งของการจ้างงานในฝั่งสหรัฐก็ไม่ได้ดีอย่างที่หลายคนคาดการณ์นะครับ
ค่ะ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่หลายๆคนมีการคาดการณ์กันเอาไว้ว่าเฟดอาจจะยังชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงของเดือนนี้ไปก่อน แล้วค่ำคืนนี้ก็จะมีการปราศัยของเจเน็ตเยเลนอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นการกล่าวครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ตัวเลขตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐเริ่มส่งสัญญาณความอ่อนแอในส่วนของการจ้างงานนะครับ
ค่ะ
คุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยอาจจะต้อง นักลงทุนก็กำลังจับตาดูคุณเจเน็ตเยเลนเพราะว่าทุกครั้งเลยที่คุณเจเน็ตออกมาพูดใน 2-3 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจเน็ตเยเลนยืนยันตลอดว่าสหรัฐพร้อมนะที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
อัตราเงินเฟ้อจะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ตลาดแรงงานก็แข็งแกร่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นพอตัวเลขตลาดแรงงานในวันศุกร์ออกมาไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณเจเน็ตเยเลนพูดเอาไว้ในช่วงก่อนหน้านะครับ ต้องดูถ้อยทีของคุณเจเน็ตเยเลนแล้วว่าเธอจะมีการเปลี่ยนหรือการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นไปในทิศทางไหน ถ้าเธอยังยืนยันเหมือนเดิม
ค่ะ
บอกว่า ยังแข็งแกร่งนะ พร้อมนะที่จะขึ้นดอกเบี้ย ทองก็อาจจะเกิดในส่วนของแรงขายทำกำไรกดดันลงมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าเธอบอกว่าเอ้ยตัวเลขมันก็ไม่ดีนะเนี่ย
อ๋อ
ยังคงมีปัญหาอยู่ ปัจจัยดังกล่าวก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยหนุนทำให้ราคาทองคำเริ่ม rebound หรือดีดตัวขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าไปจับตาดูในส่วนของประธานธนาคารกลางสหรัฐ
ค่ะ
หรือประธานเฟดท่านอื่นๆ ก็เริ่มมีการออกมาส่งสัญญาณเหมือนกันว่า จริงๆแล้วในส่วนของตัวเลข เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยก็ไม่ได้ดีอย่างที่มีการคาดการณ์เอาไว้ ก่อนที่จะมีตัวเลขตลาดแรงงานเปิดเผยออกมานะครับ
อืม
ประธานเฟดชิคาโกในชาวอีเวนเนี่ยก็มีการออกมาพูดเหมือนกันว่าประสิทธิภาพการผลิตในฝั่งสหรัฐ เริ่มมีทิศทางที่จะชะลอตัวลง
ค่ะ
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ย แสดงให้เห็นว่าพอภาคการผลิตชะลอตัวลง การจ้างงานก็น่าจะชะลอตัวลงไปด้วย ชาวอีเวนเลยบอกว่าเนี่ยถ้าการผลิตชะลอตัวลง การจ้างงานชะลอตัวลง เศรษฐกิจสหรัฐอาจจะมีการเติบโตที่ชะลอตัวลงก็ได้ ประเด็นดังกล่าวก็เป็นประเด็นตัวหนึ่งที่นักลงทุนเริ่มเห็นในส่วนของประธานเฟดเริ่มบางท่านนะครับ เริ่มออกมาแสดงในส่วนของความวิตกกังวลเหมือนกัน แล้วก็ล่าสุดหลังจากตัวเลขตลาดแรงงานออกมาไม่ดี
ค่ะ
นางราเอลเบอร์นาร์ดเจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางสหรัฐอีกท่านหนึ่งก็มีการออกมาส่งสัญญาณแสดงความวิตกกังวลเหมือนกัน ซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นตัวหนึ่งที่นักลงทุนเริ่มจับตา เพราะว่าประธานเฟดหลายท่านก่อนหน้านี้ก็มีการส่งสัญญาณในเชิงบวกต่อเศรษฐกิจ
ค่ะ
พอเศรษฐกิจเริ่ม drop ก็เริ่มมีการออกมาส่งสัญญาณในทิศทางตรงกันข้ามแล้วครับ
แล้วเรื่องของกลยุทธ์ในการลงทุนนะคะเพราะว่านักลงทุนหลายๆท่านอาจจะสงสัยมาแล้วตกลงทองคำจะไปทางข้างไหนดีจะขึ้นหรือว่าจะลงดีเพราะว่าในช่วงของปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสพอสมควรแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ปรับตัวลงแรงพอสมควรเลยนะคะตกลงแล้วคุณวรุษมองว่าเรื่องของกลยุทธ์ในการลงทุนแล้วก็ทิศทางของราคาทองคำเนี่ยโดยเฉพาะสัปดาห์นี้จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ
ครับคิดว่าหลังจากเราคุยกันจันทร์ที่แล้วนะครับบริเวณโซนแนวรับ 1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ที่เราให้จับตาเนี่ยดูเหมือนว่าตั้งฐานได้อยู่
ค่ะ
พอตั้งฐานได้อยู่เนี่ยก็เริ่มมีการ
อืม
rebound หรือการดีดตัวขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์แล้วก็มาขึ้นแรงในช่วงวันศุกร์นะครับจะเห็นค่อนข้างชัดว่าราคาทองคำเนี่ยเริ่มมีการตั้งฐานเหนือโซนแนวรับบริเวณ
ค่ะ
1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ และราคาเนี่ยก็คือแกว่งตัวอยู่ในกรอบทรงตัวในระดับสูงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ ในระยะสั้นเรายังไม่ได้มองราคาทองคำกลับไปเป็นในส่วนของทิศทางขาขึ้นนะครับ เรามองว่าการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยน่าจะกลับไปเป็นลักษณะของการ sideway หรือแกว่งตัวออกด้านข้างในกรอบ
ค่ะ
โดยพอราคามีการขยับหรือ rebound ขึ้น อาจจะต้องไปจับตาดูโซนแนวต้านบริเวณ 1,263 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือคิดเป็นเงินบาทไทยก็ราวๆ 21,100 บาทต่อบาททองคำถ้ายังไม่ผ่านอาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา ให้นักลงทุนได้เข้าซื้อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่พอมีราคาเริ่มมีการปรับฐานหรือการย่อตัวเนี่ยถ้ารับความเสี่ยงได้สูง
ค่ะ
อาจจะเข้าซื้อแถวๆบริเวณ 1,224 26 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ถ้ารับความเสี่ยงได้ต่ำหน่อย ก็ถอยจุดเข้าซื้อลงมาบริเวณแนวรับสำคัญประจำสัปดาห์บริเวณ 1,217 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือใกล้ๆ 20,300 บาทต่อบาททองคำทั้งนี้ทั้งนั้นการอ่อนตัวลงไม่ควรหลุดระดับ
ค่ะ
1,200 นะครับ เพราะว่าจะทำให้หลุดกรอบ sideway ถ้ายังคงรักษาระดับในส่วนของกรอบการเคลื่อนไหวลักษณะดังกล่าวได้ เราก็ยังประเมินว่าราคาเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้าง เพื่อรอผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ
ค่ะ
รอทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่าจากกราฟแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วยังไม่หลุด 1,200 เลยนะคะสำหรับราคาทองคำแล้วก็มีแนวโน้มที่มองว่าน่าจะไปต่อได้หรือเปล่านะคะแล้วดูอย่างที่คุณรุตบอกไปว่าแนวต้านเนี่ยประมาณ 1,287 ถึง 1,263 แล้วก็แนวรับเนี่ยถ้าหากว่าอย่างที่คุณรุตบอกไปนะคะถ้าหากว่าไม่หลุด 1,200 ก็น่าสนใจทีเดียวสำหรับเรื่องของราคาทองคำนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะกับทางด้านของคุณวรุษรุ่งคำจาก YLG Bullion and Futures ที่มาร่วมให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องราวของกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำรายสัปดาห์วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ